วันก่อนนี้ไปซื้อปุ๋ยมาใส่ต้นไม้นะครับ อาจจะสังเกตเห็นว่าที่ข้างถุงนะครับเขาจะเขียนตัวเลขเอาไว้สามคู่นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น สิบหก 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 นะครับบางทีก็จะเป็น สิบห้า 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 นะครับ หรืออาจจะเป็นตัวเลขอื่นอย่างเช่น สิบสอง ยี่สิบสี่ สิบสอง เป็นต้นนะครับ หลายท่านอาจจะทราบแล้วว่า ตัวเลขนี้หมายถึงอะไรนะครับ แต่ว่าอาจจะมีบางท่านยังไม่ทราบนะวันนี้เราจะมา พูดคุยเกี่ยวกับธาตุอาหารที่พืชต้องการนะครับ ซึ่งก็มี มากถึง สิบเจ็ด ชนิดนะครับธาตุอาหารทั้ง สิบเจ็ด ชนิดนี้เป็นสิ่งจำเป็นต่อความ อุดมสมบูรณ์ของพืชนะครับ ถ้าว่าขาดอย่างใดอย่างหนึ่งไปเนี่ยพืชก็จะมีอาการผิดปกตินะครับ มากกว่านั้นก็ผลผลิตก็น้อยนะผลผลิตลดลงนะครับ ทีนี้เราจะทราบได้อย่างไรว่าพืชมันขาดธาตุอาหารอะไรบ้างนะครับ ถ้าจะให้ดีนะครับ ถ้าเราต้องการทราบว่าพืชของเราขาดธาตุอาหารอะไรเนี่ยเราต้องเก็บตัวอย่างดินและใบพืชไปให้หน่วยงานที่เขามีห้องแลบอย่างเช่นกรมพัฒนาที่ดินหรือกรมส่งเสริมการเกษตรเป็นต้นนะครับให้ช่วย วิเคราะห์นะครับใบพืชหรือว่าดินนะว่ามันขาดธาตุอาหารอะไรบ้างแล้วเราก็จะสามารถที่จะ ให้นะครับหรือว่า จัดหาธาตุอาหารที่พืชต้องการนั้นได้อย่างถูกต้องนะครับ ต่อไป ขอเชิญรับชมรับฟังเกี่ยวกับ ธาตุอาหารต่างๆที่พืชต้องการได้เลยครับ
พืชต้องการธาตุอาหาร สิบเจ็ด อย่างมีดังต่อไปนี้ ธาตุอาหารหลักได้แก่ไนโตรเจน ฟอสฟอรัส โพแทสเซียม ต่อมาธาตุอาหารรอง ได้แก่แคลเซียม แมกนีเซียม และกำมะถัน และต่อมาคือจุลธาตุได้แก่ เหล็ก ทองแดง แมงกานีสสังกะสี โมลิบดีนัม คลอรีน นิกเกิล และโบรอน นอกจากนี้ยังมีธาตุอาหารที่น้ำที่พืชได้จากน้ำและอากาศ สาม ชนิดนะครับ ก็คือ ออกซิเจน คาร์บอน และไฮโดรเจน ธาตุอาหารทั้ง สิบเจ็ด ชนิดดังกล่าว เมื่อตัดออกซิเจน คาร์บอน และไฮโดรเจนนะครับ ซึ่งเป็นธาตุอาหารที่เราได้จากธรรมชาติ จะเรียกว่าได้มาฟรีๆก็ได้นะครับ ก็คงเหลือธาตุ ที่เราจะต้องดูแลไม่พืชขาดเพียง สิบสี่ ชนิดนะครับ ได้แก่ธาตุอาหารหลัก สาม ชนิดนะครับ มีไนโตรเจน ฟอสฟอรัส โพแทสเซียมนะครับ ซึ่งธาตุทั้งสามชนิดนี้นะครับที่เรียกว่าธาตุอาหารหลักนะครับก็เนื่องจากว่าเป็นธาตุอาหารที่พืชต้องการในปริมาณที่มากนะครับแล้วโดยปกติเนี่ยนะครับดินมักมีไม่เพียงพอแก่ความต้องการของพืชนะครับนั่นจึงเป็นเหตุผลที่ว่าเวลาเขาขายปุ๋ยนะครับ ถุงที่บรรจุปุ๋ยเนี่ยเขาจะเขียนตัวเลขเป็นคู่สามคู่นะครับอย่างเช่นสิบห้า สิบห้า สิบห้า ซึ่ง หมายความว่านะครับ ปุ๋ยนั้นมีไนโตรเจน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มีฟอสฟอรัส สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และมีโพแทสเซียม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าเขาเขียนว่า สิบสอง ยี่สิบสี่ สิบสอง ก็หมายความว่าปุ๋ยนั้นมีไนโตรเจน สิบสองเปอร์เซ็นต์ มีฟอสฟอรัส ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ และมีโพแทสเซียม สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับต่อมาคือธาตุอาหารรองก็ได้แก่แคลเซียมแมกนีเซียมและกำมะถัน ธาตุทั้งสามชนิดนี้นะครับ แม้ พืชจะต้องการในปริมาณที่มากเหมือนกันกับธาตุอาหารหลักนะครับแต่ดินโดยปกติแล้วดินทั่วๆไปเนี่ย มีในปริมาณที่เพียงพอแก่ความต้องการของพืชนะครับและต่อมาคือธาตุอาหารคือจุลธาตุนะครับซึ่งก็ได้แก่เหล็กทองแดงแมงกานีสสังกะสีโมลิบดีนัมคลอรีนนิกเกิลและโบรอนเนี่ยนะครับ ธาตุ ทั้งแปดชนิดนี้นะครับ พืช ต้องการในปริมาณที่ไม่มากนะครับแล้วก็ในดินเนี่ยก็มีปริมาณ มีธาตุทั้งแปดชนิดนี้ในปริมาณที่เพียงพอแก่ความต้องการของพืชนะครับก็คือพูดง่ายๆพืชไม่ค่อยขาดธาตุทั้งแปดชนิดนี้นะครับ เพราะฉะนั้น เวลาเราปลูกพืชเราต้องสังเกตว่าพืชของเรานะครับ มันขาด ธาตุอาหาร อะไรหรือไม่นะครับ ซึ่งเราก็จะสังเกตได้ถ้ามันขาดนะครับถ้าถ้ามันขาด อาการไม่รุนแรงมันก็จะไม่เป็นไรไม่แสดงอาการ แต่ว่าถ้า มันขาด รุนแรงนะอาการก็จะไปปรากฏที่ใบนะครับคือหลักๆแล้วปรากฏที่ใบนะครับอาจจะเป็นปรากฏที่ลำต้นบ้างนะครับที่ผลบ้างนะแต่แต่ใบเนี่ยสังเกตได้ง่ายนะครับว่ามันขาด ธาตุ อาหารอะไรนะครับ ซึ่งในสไลด์ต่อไปเราจะได้รู้ว่านะครับ เวลามันขาดธาตุชนิดนี้อาการจะเป็นอย่างไรนะครับ ธาตุอาหารหลัก ตัวที่หนึ่งนะครับธาตุที่หนึ่งไนโตรเจนนะไนโตรเจนมีหน้าที่นะครับมีหน้าที่อะไรครับหน้าที่กระตุ้นการทำงานของเซลล์ ทำให้ลำต้นกิ่งและใบโตขึ้น ทำให้พืชตั้งตัวได้เร็วนะครับแต่ถ้าขาดไนโตรเจนเนี่ยนะครับพืชก็จะเติบโตช้า ต้นแคระแกรน ไม่ค่อยแตกใบอ่อนใบมีสีซีดกว่าปกติ ใบแก่มีสีเหลืองและร่วงก่อนกำหนด ติดผลน้อยและผลมีขนาดเล็ก ต่อมาฟอสฟอรัสนะฟอสฟอรัสมีหน้าที่นะครับดูด และลำเลียงธาตุอาหาร ส่งเสริมการเจริญเติบโตและแตกตัวของราก ช่วยเร่งการออกดอก การติดผล และการสร้างเมล็ด ถ้าขาดฟอสฟอรัสนะครับ ระบบราก ไม่เจริญ พืชจะแคระแกร็น ใบมีขนาดเล็กและมีจำนวนน้อย ไม่ค่อยออกดอกหรือออกช้า ดอกและผลก็ไม่สมบูรณ์นะครับต่อมา โพแทสเซียมนะครับโพแทสเซียมมีหน้าที่ควบคุมการเปิดปิด ของปากใบ บำรุงดอกและผล ช่วยสังเคราะห์แสงและเพิ่มความต้านทานโรคถ้าขาดโพแทสเซียมใบก็จะมีสีเหลืองโดยเริ่มจากขอบใบและปลายใบ ผลมีขนาดเล็ก สีผิวและรสชาติไม่ดี
ต่อมามาดูธาตุอาหารรอง
แคลเซียม แคลเซียมมีหน้าที่ช่วยแบ่งเซลล์ ช่วยบำรุงใบและราก ช่วยการผสมเกสร การงอกของเมล็ด การลำเลียงอาหาร และการปรับสมดุลทั้งกรดและด่างของพืช ถ้าขาดแคลเซียม ใบอ่อนจะไม่สมบูรณ์ใบจะมีอาการหงิก ใบไหม้รากสั้นผลแตกหรือก้นผลเน่า ต่อมาแมกนีเซียมมีหน้าที่ ช่วยสังเคราะห์กรดอะมิโนวิตามินไขมันและน้ำตาล ช่วยสังเคราะห์แสง ช่วยกระตุ้นการทำงานของเอนไซม์และช่วยส่งเสริมการงอกของเมล็ด ถ้าขาดแมกนีเซียม ใบไม่สมบูรณ์ ใบแก่จะเหลืองและร่วงโรยเร็ว ใบมักซีดที่บริเวณใกล้เส้นกลางใบและลามไปที่ปลายใบ แล้วร่วงหล่นไวกว่าปกติต้นทรุดโทรม ต่อมากำมะถัน กำมะถันมีหน้าที่ช่วยสร้างคลอโรฟิลล์ช่วยเพิ่มการเจริญเติบโตของรากและเมล็ด ทำให้พืชแข็งแรงและทนต่อความเย็น ถ้าขาดกำมะถัน ใบและลำต้นไม่สมบูรณ์ใบทั้งบนและล่างจะมีสีเหลืองซีด ใบขนาดเล็กลง ยอดและผลชะงักการเจริญเติบโต ทีนี้มาดูจุลธาตุ ธาตุเหล็กธาตุเหล็กมีหน้าที่ช่วยสร้างคลอโรฟิลล์ช่วยสังเคราะห์แสงและการผลิตอาหารช่วยกระตุ้นกระบวนการหายใจและการเจริญเติบโต ถ้าขาดธาตุเหล็ก ใบอ่อนจะมีสีขาวหรือเหลืองซีด ส่วนใบแก่ยังคงมีอาการปกติ แต่ต่อมาจะเหลืองซีดทั้งใบ ใบเล็กลงกว่าปกติ และร่วงไปก่อนที่จะแก่เต็มที่ ขนาดของผลเล็กและผิวไม่สวย ต่อมาธาตุทองแดง ธาตุทองแดงมีหน้าที่ส่งเสริมระบบสืบพันธุ์พืช ช่วยเผาผลาญอาหารของราก ส่งเสริมการใช้โปรตีนและการสังเคราะห์คลอโรฟิลล์ ช่วยกระตุ้นการทำงานของเอนไซม์ และช่วยกระตุ้นกระบวนการหายใจ ถ้าขาดธาตุทองแดง การเจริญของตายอดและลำต้นไม่สมบูรณ์ ใบอ่อนมีสีเหลือง เส้นใบมีสีชมพูขาวจาง ใบเหี่ยวเฉาและร่วงโรยได้ง่าย ต่อมาแมงกานีส แมงกานีสมีหน้าที่ช่วยสังเคราะห์แสงและการทำงานของเอนไซม์ มีผลต่อการเจริญของใบ ดอก และการออกผล ช่วยควบคุมกิจกรรมต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการนำธาตุเหล็กและไนโตรเจนมาใช้ประโยชน์ ถ้าขาดแมงกานีส ใบอ่อนมีสีเหลืองและสีอ่อนจาง แต่เส้นใบยังคงมีสีเขียวสด ทำให้ใบเหี่ยวเฉาและร่วงโรยในเวลาต่อมา พุ่มใบน้อยและไม่สมบูรณ์ พืชเติบโตช้า ไม่ออกดอกไม่ออกผล จุลธาตุชนิดต่อมา สังกะสี สังกะสีมีหน้าที่ช่วยสังเคราะห์ฮอร์โมนออกซิน คลอโรฟิลล์และแป้ง ควบคุมการย่อยน้ำตาล ส่งเสริมการทำงานของเอนไซม์ และการใช้ประโยชน์ของฟอสฟอรัสและไนโตรเจน ถ้าขาดสังกะสี ใบอ่อนมีสีขาวซีด ขณะที่ใบแก่ยังเขียวสด ตายอดและข้อปล้องไม่ขยาย จุลธาตุชนิดต่อมาคือโมลิบดีนัม โมลิบดีนัมมีหน้าที่ช่วยดึงไนโตรเจนออกมาใช้งาน และช่วยในการสังเคราะห์โปรตีน ช่วยส่งเสริมการสร้างคลอโรฟิลล์และการเปลี่ยนรูปของสารประกอบฟอสฟอรัส ถ้าขาดโมลิบดีนัม ใบจะโค้งงอ หรือม้วนลง มีสีเหลืองส้มและสีอ่อนจาง มีจุดประขึ้นตามแผ่นใบ ดอกร่วง ถ้าติดผลก็จะแคระแกรนเนื่องจากพืชไม่สมบูรณ์ ต่อมา คลอรีน คลอรีนมีหน้าที่ช่วยกระตุ้นการย่อยอาหาร เร่งการสร้างแป้งและฮอร์โมนบางชนิด ช่วยบำรุงราก ควบคุมการอุ้มน้ำของเซลล์ ช่วยเร่งการสุกแก่ให้กับพืชเร็วขึ้น ถ้าขาดคลอรีน พืชเหี่ยวง่าย ใบซีด และมีสีบรอนซ์ และใบบางส่วนแห้งตาย จุลธาตุชนิดต่อมา นิกเกิล นิกเกิลมีหน้าที่ส่งเสริมการทำงานของเอนไซม์ ทำหน้าที่ปลดปล่อยไนโตรเจนให้อยู่ในรูปที่พืชสามารถนำไปใช้ได้ และช่วยในกระบวนการงอกของเมล็ด ถ้าขาดนิกเกิลใบจะเหลือง โดยเริ่มแสดงอาการที่ปลายใบล่างก่อน ใบมีขนาดเล็ก ประสิทธิภาพในการทำงานของเอนไซม์หลายชนิดลดลง ต่อมาโบรอน โบรอนมีหน้าที่ช่วยช่วยสร้างสารอาหารและควบคุมสารอาหารที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตของเมล็ดพันธุ์ ช่วยเร่งการออกดอก ผสมเกสร ช่วยในการติดผลและย้ายน้ำตาลมาสู่ผล ถ้าขาดโบรอน การเจริญของตายอดไม่สมบูรณ์ การแตกกิ่งและการออกผลไม่สมบูรณ์ ลำต้นแคระแกร็น ใบจะอ่อนและบางลง ผลเล็กและแข็ง มีเปลือกหนา บางทีผลแตกเป็นแผล สวัสดีครับ